สูงสุดคือ200ลูก
200ลูก
ถ้าเสาร์อาทิตย์อะ200
สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดตอนเย็นตลาดโต้รุ่งที่ หน้าวัดพระปฐมเจดีย์นะครับจังหวัดนครปฐมนะครับมา แนะนำร้านมะพร้าวปั่นไฮโซนะครับลุงอ้วนมะพร้าวปั่นนะครับ ร้านนี้ขายดีมากๆเช่นกันครับใช้มะพร้าววัน150ลูกนะครับทุกคนใช้มะพร้าววัน150ลูกนี้ เมื่อกี้เปิดบินไปแล้วเดี๋ยวไปดูวิธีการทำมะพร้าวปั่นอ้วนนะครับ ที่ว่ามะพร้าวปั่นไฮโซกัน
กลับไปก่อน
สวัสดีครับเฮีย
ครับ
นะครับตอนนี้ผมพาทุกคนมาแนะนำมาดูร้านเฮียอ้วนนะครับมะพร้าวปั่นไฮโซอยู่ที่ตลาดโต้รุ่ง
ครับ
อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ
ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงการจัดเตรียมร้านนะครับใช้เยอะมากอันนี้ประมาณเฮียถามเฮียว่าสักครู่นี้ประมาณ150ลูกนะครับ เฮียขายมะพร้าวปั่นนี่แก้วละเท่าไหร่ครับผม
35 บาทครับ
35 บาทเองครับทุกคน35 บาทเองครับได้แก้วค่อนข้างสูงนอกจากน้ำมะพร้าวปั่นมีขายน้ำมะพร้าวด้วยใช่ไหมฮะ
อันนี้มะพร้าวสดไม่ผสมน้ำตาล
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
45 บาท
45 บาทนะครับทุกคน โอ้ วันหนึ่งเฮียใช้ประมาณ150ลูกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยถ้าใครอยากจะมาชิมนะครับมาที่ ตลาดโต้รุ่งวัดพระปฐมเจดีย์นะครับก็จะเป็นแก้วเนื้อแบบนี้นะครับทุกคน
คัดอ่อนโดยเฉพาะ
นี่ คัดอ่อนโดยเฉพาะเป็นมะพร้าวที่ไหนครับเฮียเนี่ย
มะพร้าวก็ละแวกแถวนี้แหละครับนครชัยศรีดำเนิน
อ๋อแถวนี้ใช่ไหมฮะ อ๋อ
บ้านแพ้ว
เฮียขายอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปีแล้วนะฮะโอ้โหก็คือ ตรงนี้เป็นที่ประจำของเฮียเลยใช่ไหมฮะ สุดยอดเลยฮะ นะจัดร้านไปเรื่อยๆนะครับทุกคน อย่าลืมนะทุกคนถ้าได้มาเที่ยวก็จะอยู่ร้านจะอยู่ตรงมุมนะครับอยู่ ตรงมุมเลยนะครับสำหรับร้านเฮียอ้วนมะพร้าว ปั่นไฮโซด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ปั่นธรรมดานะต้องปั่นไฮโซด้วยนะฮะ ตลาดพระปฐมเจดีย์เนี่ยครับเขาจะเดินกันช่วงวันไหนเยอะสุดนะเนี่ย
ก็เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดคนจะเยอะ
โอ้เสาร์อาทิตย์วัน
จะได้คนต่างจังหวัดมา
อ๋อ
คนจะเยอะก็จะช่วง5-6 โมงอะคนจะเริ่มเยอะ
อืม
นี่เราจะคัดอ่อนโดยเฉพาะ ถ้าเนื้ออ่อนเราก็จะคัดใส่แก้ว
แต่มันก็ หอมดีมากเลยนะ กินแล้วมันกลมกล่อมกับมันเข้ากับนมดีนะ โควิดนี้ทำให้ ยอดลดบ้างไหมฮะ
ลดลงไปเยอะ
เยอะเลยฮะ อ๋อ
สูงสุดคือ200ลูก
200 ลูก
ถ้าเสาร์อาทิตย์นะ200เสาร์อาทิตย์เนี่ย200หมดแต่ทีนี้มันก็
ปาด
ธรรมดาช่วงเวลามันก็ผ่านไปมันก็ ลดน้อยลงไป
สุดยอดครับทุกคนถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวนะตลาดวัดพระปฐมเจดีย์อย่าลืมแวะที่ร้านมะพร้าวปั่น ไฮโซนะครับเฮียอ้วน
มีถนนคนเดินด้วยนะเสาร์อาทิตย์อ่ะ
ตรงไหนอะที่นี่เหรอ
ใช่ ถนนคนเดินออกประตูนี้ไปนะเลี้ยวซ้ายพอขับรถไปถึงสี่แยกก็เลี้ยวอยู่ซ้ายมือ
อืม
เสร็จจากนี้แล้วก็ไปต่อก็ได้
ได้เลยครับโอ้โหขอบคุณเฮียมากเลยครับเนี่ย
แต่เป็นถนนคนเดินเส้นยาวเลยริมคลอง ตัดยาวเลยประมาณ1,000 เมตร
อืม
จะมีทุกเสาร์อาทิตย์
ทุกเสาร์อาทิตย์จะได้จำไว้
แต่จะหาที่จอดรถยากหน่อยเท่านั้นแหละ
มันไกลไหมครับ
ไม่ไกลหรอก
เดินไปถึงไหมครับ
200 เมตร ถ้าเดินก็เหนื่อยเหมือนกันแต่เดินเดินได้
<laughs>
ถ้าเดินก็เดินเดินเดินเล่นๆอยู่ได้ ถ้าจากองค์ประตูไปทางนี้ก็
ผมกลัวหาที่จอดรถยากแค่นั้นเอง
ถ้าหาที่จอดรถก็ต้องพอถึงสี่แยกก็เลี้ยวซ้ายเลยแล้วไปจอดรถริมคลอง น้ำอะไรครับ
คือ ว่างได้ไม่นานนะลูกค้าก็เข้าใหม่แล้วร้านเนี่ยค่อนข้างขายน้ำ ร้านใหญ่พอสมควรนะในตลาดโต้รุ่งที่วัดพระปฐมเจดีย์นะครับร้านนี้นะครับ
ไม่ใช่บัวบก น้ำอ้อยลำไยลำไย
ลำไยน้ำบัวน้ำ
น้ำบัวหมด ใช่ไหม
นอกจากมะพร้าวปั่นเป็นเมนคอร์สของร้าน มะพร้าวไฮโซเฮียอ้วนมะพร้าวปั่นแล้วนะครับก็จะมีน้ำ เก๊กฮวยนะครับ น้ำอ้อยนะครับน้ำ ใบบัวบกนะครับแล้วก็น้ำ
900
มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับอันนี้น่าจะเป็นน้ำ กระเจี๊ยบหรือเปล่านะครับตรงนี้น่าจะเป็นน้ำลำไย นะครับก็มีหลายน้ำเลยนะครับ น้ำตรงนี้ขายเฮียขายยังไงครับ
ก็มีขวดละ20กับ15 บาท
คนละ20กับคนละ15 บาท
อ่า
ไม่เกินนี้นะทุกคนไม่เกินนี้นอกจากนี้ก็มีน้ำดื่มนะไว้บริการด้วยนะครับ
ได้
อันนี้พี่ มะม่วงหาวมะนาวโหนี้ขายยังไงครับ
ขวดละ20
20ครับผม20
เอาขวด
ครับหลังจากที่ลุงปั่นเสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวมาลองชิมดูมะพร้าวปั่นร้านนี้นะฮะเดี๋ยวลองมาชิมดูกันเลยนะครับทุกคน หวานพอดีหวานพอดีมากเลยฮะ มะพร้าวกับนมมันเข้ากันแล้วมันกลมกล่อมกลมกล่อม สุดยอดฮะอร่อยอร่อยมากๆครับทุกคนนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการเตรียมร้านนะครับ ของการเตรียมร้านร้านก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเจอร้านเฮียอ้วนมะพร้าวปั่นมะพร้าวปั่นไฮโซร้านนี้นะครับ แกบอกว่าขายดีมากถ้าช่วงก่อนโควิดนี้ยิ่งขายดีกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ลงแค่วันละ150ลูกนะครับขายมาประมาณ20กว่าปีแล้วนะที่นี่ นะครับถ้าเกิดได้มาเที่ยวหรือมาหาของกินอะไรที่ตลาดโต้รุ่งวัดพระปฐมเจดีย์ก็ หามะพร้าวปั่นไฮโซนะครับ ร้านเฮียอ้วนด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในช่อง SpeedFood นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ บ๊ายบาย